ไม่ไหวครับ เราจะข้ามไปตรงนั้นยังไงเนี่ย โอ้พระเจ้า กางเต็นท์ไม่ทัน เต็นท์เหมือนจะเอาไม่อยู่นะครับ มีรั่วซึมเข้ามา นี่ครับ เราเห็นทะเลไหมครับมองอะไรไม่เห็นเลย มานอนอะไรตรงนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการ กู้น้ำแล้วก็กู้กระเป๋าที่ยังติดอยู่กับจักรยานนะครับ เรากำลังออกจากลานบ้านเกาะแม่กลองนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปสถานที่ต่อไป โอ้โห สิ่งที่น่ากลัวสุดคือหมาครับ การเดินทางวันที่3เรา ออกจากแม่กลองนะครับลานบ้านเกาะแม่กลอง เราตั้งใจว่าจะไป ชะอำ ประมาณ80โล น่าจะเป็นไปได้ หลังจาก วอร์มมา2วัน เรียกว่าวอร์มปะไม่รู้ เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะถึงไหมเพราะว่าจาก2วันที่ผ่านมาเราปั่นได้น้อยมาก เรากำลังจะข้าม สะพาน ข้ามแม่น้ำแม่กลองครับสะพานสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปชะอำครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากครับ ไม่มีแดดครับเราก็เลยทำการปั่นได้ค่อนข้างโอเค เดินทางไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าแดดไม่ออกก็คือ ฝนครับ ทำท่าจะ เหมือนจะลงเม็ดด้วย ปัญหาคือการวิ่งเส้นอย่างเงี้ย ที่หลบฝนน้อย ถ้าฝนตก จะหลบตรงไหน ปั่นหนีฝนก็ไม่น่ารอด ตอนนี้ก็ต้องดูสถานการณ์กันไปครับว่า ฝนจะมาไหม ระหว่างทาง เราก็เจอพี่คนหนึ่งมาจอดดัก เราตอนแรกเราก็เห็นเขาโบกเราก็เอ๊ะเขาโบกรถใครรถเขามีปัญหาเปล่าจริงเขาโบกเราครับพี่เขาก็เป็นสายทัวริ่ง
เซลฟี่หน่อยดิ
โอ้ได้ครับผม
สุดยอดสุดยอด พอดี
นี่จอดเพราะผมเลยครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
เออ ก็จับพบนายเนี่ยเพราะ touring ด้วยกัน
อ๋อขณะที่เราคุยกับพี่เขา ฝนเริ่มมา ทำไงล่ะครับ
ฝนลงแล้วเนี่ยนายหลบ
เนี่ยผม
ได้แล้ว
มองหาอยู่ว่า
เนี่ยเข้าไปในนี้ก็ได้เข้าไปเลยเพราะเขาไม่นั่นน่ะนั่นน่ะเป็นซุ้มอยู่น่ะ
ผมจะ ครับผม อ่าฮะ
โอเคนะ
ขอบคุณมากครับผม บ้านใครไม่รู้ ผมว่าตรงนี้น่าจะ ไม่น่าเกลียดมาก วันนี้จะถึงไหนครับเนี่ย เดี๋ยวดูสักแป๊บเดียว ดูสักแป๊บหนึ่งว่าตกหนักไหมเพราะว่า ระหว่างทางเนี่ยดูแล้วมันโล่งมาก ถ้ามันเป็นหนักเราจะหลบไม่ทันนะครับ โอเคครับฝนหยุดแล้วครับพร้อมไปต่อ อีก62กิโล ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าของบ้านที่ ให้หลบฝน แม้จะไม่เจอตัว แต่ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวตามมาคือ ถนนอาจจะลื่นนิดนึงครับ อาจจะไม่นิดครับ แต่ว่า สิ่งที่ได้คือ เย็นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บางตะปูครับ ฝนมาแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีก56กิโล ขี่มาไม่ถึง10โลเลยครับตกอีกแล้วเม็ดมาแล้วเม็ดใหญ่แล้ว ต้องหาที่หลบฝนแล้วล่ะแต่ว่าตรงนี้ ไม่มีที่หลบเลยครับ เดี๋ยวปั่นไปก่อน เหลืออีก53กิโล แล้ว 3-4 ชั่วโมง ตอนนี้มาเที่ยง หลบฝนชั่วโมงนึงก็น่าถึงสัก5 โมงไม่เกิน6 โมงทันอยู่ ซึ่งการปั่นก็จะสลับฝนสลับร้อนสลับแดดบ้างนะครับแต่ก็สุดท้ายเราก็ทำความเร็วได้ดีในระดับหนึ่งในรอบ3วันเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ปั่นไกลสุดแล้วก็ความเร็วดีสุด หลบฝนรอบที่2แล้วไม่รู้ว่า จะต้องหลบอีกกี่รอบ ก็ยังไงก็ต้องไปให้ทันเย็นนี้ครับ โอเค ลุยครับอีก50กิโล เรากำลังมุ่งหน้าสู่ชะอำครับ ตอนนี้อีก10 นาทีบ่ายโมงครับ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ เราก็ขี่ กำลังทำความเร็วอย่างดีครับปัดโธ มาอีกแล้ว ทางมาดีๆไงกลายเป็นอย่างนี้ เหมือนทำแค่นี้ไม่เสร็จแล้วโอ้โหตายละ ลำบากละ เมื่อกี้ถนนสวยมาตลอดเลยนะครับแบบกะว่าสบายปั่นชิวๆโคลนทั้งนั้น ไม่ไหวครับ เราจะข้ามไปตรงนั้นยังไงเนี่ย โอ้โห โคลนขัดล้อครับ ล้อเบรก อย่าไว้ใจ GPS ดินติดขึ้นมาขนาดนี้ เดี๋ยวข้างหน้ามีข้างๆมีถนนครับ ต้องชัวร์ เดี๋ยวต้องดินออกก่อนขี่ต่อนะครับ ไปทางหาดใหญ่ ตอนนี้เพิ่ง เดินทางได้ประมาณ1 ใน 10ของเส้นทางนะครับ แต่ความยากมันมากกว่า เพราะว่า ตอนนี้เรายังอยู่ที่ราบอยู่ เมื่อขึ้นเขาแล้วนี่สิ อีก18 กิโลถึงแต่ดูข้างหน้านี่โอ้โห มืดตึ๊บเลยครับ ฝนมารอบที่3นะครับปั่นได้แค่5 นาที มาอีกแล้ว เราไม่มีทางเลือกครับก็ต้องลุยกัน ลุยให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ครับ เราก็คิดว่าเราน่าจะไปถึงจุดกางเต็นท์ที่เราเล็งไว้คือบ้านไม้หาดหลังจากนั้นพอเรามาถึง บ้านไม้หาดเป็นเวลาเย็นเรามาถึงประมาณ 5:30 สวัสดีครับติดต่อกางเต็นท์ได้ที่ไหนครับ
อะไรนะคะ
ติดต่อกางเต็นท์ได้ที่ไหนครับ
ที่นี่เลยค่ะ
โอเคกางตรงไหนได้บ้างค่าใช้จ่ายแต่ถ้าริมทะเลคือน้ำมันไม่ขึ้นมาอยู่แล้วถูกไหมครับ
ได้ ใช่
ตรงต้นไม้ตรงนู้นได้มามุมนู้นอ๋อโอเค
ได้ ทั้งหมดเลยโซนหน้าเนี่ยได้ทั้งหมดเลย
อ๋อโอเค เราก็ถามพี่เขาก่อนแล้วว่าตรงเนี้ย น้ำขึ้นถึงไหมเพราะว่าเสาอีกสองต้นด้านข้างเนี่ยน้ำถึงพี่บอกไม่ถึงเราก็โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงจ่ายตังค์200 บาทต่อคนครับที่นี่แล้วก็มุ่งหน้าลงริมทะเลเลยเราจุดที่ใกล้น้ำที่สุด เพื่อความสวยงาม เราจะต้องเอารถไปจอดใกล้ๆลากรถลงทรายมาซึ่งพอทรายเปียกนะครับ มันจะใช้เวลาในการลากมามากของก็หนัก เราก็มาจอดลง เสาไม้เนี่ยครับ พอเราจอดปุ๊บ เท่านั้นแหละ ฟ้ามืดมาแต่ไกลเราก็ทำไงดีล่ะ ก็ต้องกางเต็นท์นะครับเพราะเราจะเอาตรงนี้ ขณะที่เรากำลังกางเต็นท์นั้นโอ้โห ตอนเลือกกางก็ไม่ดูนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะไม่แนะนำเลยถ้าฟ้ามืดขนาดนี้ถ้าคุณกางอ่ะมันจะตกเมื่อไหร่ไม่รู้นั่นแหละครับผมก็เจอเลยคือพอขณะที่กางอยู่พายุมาครับ ขึ้น tarp ไม่ทันเพราะว่า มันมาเร็วมากเราได้แต่ปลดสัมภาระ โอ้พระเจ้า กางเต็นท์ไม่ทัน โยนของเข้าเต็นท์ยังไม่ได้ขึ้น tarp เลยตกหนักมากครับ ตอนนี้ เราก็โยนของเข้าไปเต็นท์ก่อน จักรยานก็ไม่ได้เก็บไว้ข้างนอกครับ เคลียร์ของดูสภาพ เราก็ ถอนลวกๆครับรีบ เหนื่อยมาก ของยังอยู่ข้างนอกอยู่แต่ดีอยู่ในกระเป๋ากันน้ำน่าจะโอเค พอไม่มี tarp นี่ตกหนักขนาดว่า เต็นท์เหมือนจะเอาไม่อยู่นะครับมีรั่วซึมเข้ามาดีครับคุม flysheet ทัน แล้วคุมทันแบบกลับด้งกลับด้านเนี่ยเอาด้านในมาไว้ด้านนอก ทำให้แบบว่า ตัวกันน้ำเนี่ยมันไปอยู่ด้านในเราพอเราคุมเต็นท์ผิดด้านเนี่ย น้ำมันมีซึมๆเข้าไปในบางจุดรวมถึงด้านหน้าเนี่ยมันมีช่องลมให้เข้า น้ำ มีหยดนะครับ แล้วน้ำก็หมดแล้วด้วย เดี๋ยวน้ำอยู่นอกเต็นท์เดี๋ยวรอฝนตาก่อนครับเดี๋ยวออกไปเอาน้ำ เราก็ต้องโยนของเข้าเต็นท์โยนของเข้าเต็นท์โยนของเข้าเต็นท์แล้วก็ไปหลบในเต็นท์ ขณะที่น้ำและสัมภาระบางอย่างอยู่ที่จักรยานต่อไปจะเป็นปฏิบัติการ กู้น้ำแล้วก็กู้กระเป๋าที่ยังติดอยู่กับจักรยานนะครับเราใส่เสื้อกันฝนก่อน ฝนซาลงนิดนึงละ เพราะว่าถ้าไม่มีน้ำนี่เรา คงแย่คืนนี้ เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวค่อยเคลียร์เราที่อย่างเข้ามาก่อน กระเป๋าอีก2ใบเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋า พวกอุปกรณ์ power bank นะครับคืนนี้ยาวครับท่านจะไปไหนไม่ได้แล้ว เรามีมาม่าจะต้มน้ำยังไง คงต้องใส่ชุดฝนเพื่อจะออกไปข้างนอกครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างนอกตอนนี้เป็นไง คือแล้วมันยากตรงที่ว่ามันมีทรายไง ซาแล้วครับ ดีขึ้นหน่อย นี่เราจักรยานเรา ครับขึ้นไม่ทันไปวางก่อน นี่กันน้ำไม่เป็นไร เหลือ2 ใบ อันนั้นเราของออกมาแล้วครับ เอาน้ำก่อน1 ขวด ก็ ที่ เห็นทะเลไหมครับมองอะไรไม่เห็นเลย มานอนอะไรตรงนี้เนี่ยข้างในนู้นจะเป็น ซุ้ม แล้วก็บ้านพักนะครับ มาดึกก็อย่างเงี้ย จากนี่คุม อาจจะเอาผ้าคลุมจักรยานไปแล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ทีนี้เราขึ้นแท็บเลยก็ได้นะ มันก็ขึ้นแบบลูกผีลูกคนนะครับยึดอะไรได้ยึดก่อนยึดอะไรได้ยึดก่อนปิวไปปิวมายึดก่อน โอ้ยแบตตกข้างนอก แล้วก็มาถึงวันที่4การเดินทางครับ ตามแผนเดิมเนี่ยที่เราวางไว้แบบคิดไปเองนะครับ เราควรจะอยู่ที่เขา300ยอด อุทยานแห่งชาตินะครับ แต่ในความเป็นจริงนั้นเราอยู่ที่ชะอำครับ แต่ด้วยเมื่อวานเนี่ยที่เจอทั้งฝน คลิปก็ยังตัดไม่เสร็จแถมเสื้อผ้าก็เปียกก็เลยคิดว่า วันนี้เราคงต้องหยุดซักผ้าเรากำลังจะไปซักผ้าครับ นี่แค่ ก็ วันนี้หยุด ปั่นก็ ซักผ้า กระเป๋าหน้าคู่หน้าก็ขาดทั้ง2ใบ ซึ่งใบหนึ่งเนี่ยขาดแบบแล็กซีนยังแปะได้อีกใบหนึ่งเนี่ยมันแล็กซีนแปะยากฉีกอย่างนี้เลยครับ ด้านข้าง ก็คือแขวนอย่างนี้ครับ คืออาจจะต้อง แปะแล็กซีนจนถึงหัวหินนะครับ มันไม่ใช่ใบเดียวนะครับ2ใบครับ ที่แปะแล็กซีนไว้ นี่ครับ ไปให้ได้ถึงหัวหินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ นี่คือ ห้องตัดเราในวันนี้ครับ หลายคน ถามมา การที่บอกว่าหลายคนถามมานั่นแปลว่าเราอยากจะบอกนะครับ คือที่ตัดช้าส่วนหนึ่งเพราะทุกที่เรา โน้ตบุ๊กมาตัดงานเนี่ยเราต้องมีไฟฟ้าจ่ายแต่ว่าพอเรามา camping เป็นกางเต็นท์เนี่ยไฟฟ้าบางทีมันไม่ได้มีตลอดที่ไหนมีไฟฟ้าก็ดีท่านที่ไหนไม่มีก็เราก็ต้องตุนไฟไว้ทุกครั้งเราต้องชาร์จของหาที่ชาร์จของแล้วก็เราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมตัวมาอย่างแรกโอเคนี่ครับชุดตัด ก็ได้อภินันทนาการ โน้ตบุ๊กตัวจิ๋วครับจากเพื่อนโอครับ แล้วก็เราก็มี power bank 42,000 แอมป์ครับ ซึ่งเสียบปลั๊กไฟได้นะครับผมแล้วระหว่างทางขี่จักรยานเราก็จะมีโซลาร์เซลล์ถึงแม้จะเล็กๆเก็บไฟได้น้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็อันนี้ เราก็ยังตัด ของวันที่2ครับแล้วก็ตัด3แล้วก็4ครับดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันครับว่า ในการเดินทางต่อไปเนี่ย ผมจะถึงหาดใหญ่ วันไหน วันใช้เวลากี่วันซึ่งตอนนี้ผมว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า20วันแต่ว่าด้วยสัมภาระที่เยอะแล้วเราก็ต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกวันมันก็ เอาการอยู่ พรุ่งนี้ มาตามดูกันต่อครับว่า เราจะเดินทางเป็นยังไงต่อไป ถ้าชอบคลิปการเดินทางผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เละครับ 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 หนีน้ำถึงครับเมื่อวาน คนดูแลรีสอร์ทบอกว่าแต่ถ้าริมทะเลคือน้ำมันไม่ขึ้นมาอยู่แล้วถูกไหมครับตรงต้นไม้ตรงนู้นได้มามุมนู้นอ๋อโอเค
เลยโซนน่ะ
อ๋อโอเคยังดีนะอยู่แถวนี้ ไม่รู้จะขึ้นมากว่านี้วะเนี่ย เราจะไปกลางไหนดี ต้อง ริมนู้นเลยดีกว่า เจ๊ ตัดคลิปอยู่ยังไม่เสร็จเลย จนได้ เออ